บางไทรครับ 70กี่ร้อย
เจอแต่ ลักษณะคล้ายกะโหลกศีรษะมนุษย์นะครับแต่ว่า ชิ้นส่วนอื่นเนี่ยยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นก็เลย ยังไม่สามารถที่จะฟันธงมาได้ว่า จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็น จุด ที่มีการฆาตกรรมหรือไม่นะก็ ท่านเองก็ได้ แบ่งงานให้กับหน่วยงานต่างๆทั้งสืบภาคและก็สืบจังหวัดตลอดจนสืบพื้นที่เนี่ยนะครับเร่งหาข้อมูลบริเวณใกล้เคียงและก็ชุมชนใกล้เคียงนะเพื่อประกอบ การพิจารณาแล้วก็ รอกองพิสูจน์หลักฐานนะครับเพื่อจะมาพิสูจน์ว่าจุดนี้เป็นจุด
ครับ
ที่มีการ ฆาตกรรมหรือไม่ได้มีเหตุ คนตายจริงหรือเปล่า
ครับ
ซึ่ง มันแปลกตรงที่ว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นชิ้นส่วนอื่นนอกจากลักษณะคล้ายศีรษะมนุษย์ เท่านั้นเอง
ครับ แล้วที่เผาอ่ะมันมีพวกยางรถไหมครับ
ในสายตานะ
ครับ
ก็มองเห็นว่ามันมีเศษลวดแต่ว่ามันไม่ใช่ลักษณะลวดของ จากวงยางล้อนะ
ครับ
เราก็เลยไม่มั่นใจครับต้องไงก็ต้องรอให้พิสูจน์หลักฐานเขาฟันธงก่อน
ครับ
นะ
ดูจากสภาพนี่เก่าหรือใหม่ขนาดไหน
ดูแล้วน่าจะนานแล้วนะครับนานแล้วก็ถึงที่บอกว่า ยังไม่ฟันธงว่าเหตุ มันลักษณะนี้มันเกิดขึ้น มานานแล้วหรือไม่นะเพราะว่ามันเหลือแต่กระดูกจริงๆเหลือแต่กระดูกจริงๆถ้าลักษณะการเผาไหม้ เมื่อสดๆหรือว่า เร็วๆนี้เนี่ยมันน่าจะมีเศษเนื้อชิ้นเนื้ออยู่ติดบ้าง
ครับ
แต่ขณะนี้เนี่ยเราไม่พบ ทั้งเศษเนื้อแล้วก็อวัยวะอื่น
ครับ
หรือว่ากระดูกท่อนอื่นไม่มีเลย
ครับ
ต้องรอให้ปถ.มาพิสูจน์ทราบอีกที
ครับ
ยังไม่รู้ขอทำงานนิดนึงแล้วกัน ก็แบ่งหน้าที่เรียบร้อยแล้วมีทั้งสืบภาคสืบจังหวัดสืบภาคมาเป็น ที่ยังไม่เดี๋ยวต้องดูพอถอก่อน ว่าเป็นจุดเริ่มต้นก่อนนะ ว่าพอถอจะนำทางเราไงบ้าง
เอาเบื้องต้นเป็นไงครับตอน
ผู้รับเหมามาเจอครับ แล้วก็แจ้งผมเป็นผู้ควบคุมงานเนาะ
ครับ อ๋อ
ก็เลยเข้ามาตรวจสอบดู
ครับเห็นชิ้นส่วนเหรอครับ
ครับ ครับเห็นเป็นชิ้นส่วนก็เลยแจ้งตามลำดับขั้นตอนนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
อ๋อ อ๋อ ครับก็พี่ทำอะไรอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เป็นงานปรับปรุงไหลทางครับ
อ๋อ
ครับ ผมเป็น
กับพี่ก็เลยไปแจ้ง
ใช่
อ๋อ
มีผู้รับเหมาเข้ามาเจอก่อน
ครับ
ผมเป็นหัวหน้าผู้คุมงาน ก็เลยมาดู
ก็เลยมาตรวจ
ใช่ก็เลยแจ้งตามลำดับขั้นตอนไป
อ๋อ ครับ
ครับมีเจ้าที่
แต่ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ไม่แน่ใจครับตรงนี้
ครับ
เห็นมีการเผาการอะไรอยู่
อืม อ๋อครับ
ประมาณนี้
ตรงนี้ตรงไหนครับพี่
ตรงนี้เป็นออกด่านบางวินครับ ขาออกนะ
อ๋อ ขาออกอะ
มุ่งหน้าบางไทร
อ๋อ ครับอืม
เพิ่งมาทำวันนี้ครับแต่
วันนี้
เมื่อวานไม่ได้ทำงานไม่ได้เข้าหน้างาน แล้วมาเมื่อวันศุกร์วันจันทร์ครั้ง
คือ
เดินสาย
ไอ้ดินอย่างเงี้ย หลายที่แล้วประมาณวันที่ไหน ใครเป็นคนขับรถโกยนี่เป็นช่างของอะไรเนี่ย
ของบริษัทลุ่งภาคีครับ
ต้องมึงใครเป็นคนขับรถคันนี้ใครเป็นคนขับ
อ๋อก็เหมาลูกผู้รับเหมาอีกที
ใครอ่ะ
อยู่เปล่าคนที่
ชื่ออะไร อยู่ปะ
เขาเพิ่งกลับไปเมื่อกี้
ผมกลับมาเมื่อกี้นะไปหาไอ้คนที่ทำแมคโครเนี่ย
ของผมนี่ที่ว่างานที่จะมีก็อยู่กันที่3-4 คน นี่ครับ ไม่ได้เปรียบเทียบถ้าถึงนะครับที่ว่า
เขียวใช่ไหม เออ
ครับพองานผมดินปุ๊บเราก็ถอก
คือว่าเริ่มตั้งแต่ทำงานแล้ว ผมดิน
แล้วไอ้นี่ใครเป็นคนขับโคย
อันนี้เป็นแมคโครครับเราเอาดินเรามา
ก็ไอ้ แมคโคร นะ ไปหามาก่อนเขาทำเนี่ยสภาพที่เกิดเหตุเป็นแบบไหนนะ แล้วก็ไอ้นี่ดูใช่กระโหลกคนเปล่าถ้ากระโหลกคนก็ทำไมหัวมันเล็กจังวะ ใช่ไหม เล็กจัดอ่ะ
เพราะพศ
เออ นะ
ตอนนี้รอแพทย์
นี่ก็พี่บอกเองว่าให้ไป